สบายดีทุกคนโห,หระบวาอยู่เล่าเขาก็สามารถไลฟ์ like, โซติกดอกได้แล้วเพียงแต่ทุกทานดาวน์โหลดแอปนี้มาเนาะมาเบิองตามคลิปเลยเนอนเดียวสีบอกวิธีดาวน์โหลดแอปว่าเป็นแอปยังมาเบิองกันเลยเนาะก่อนอื่นเบิร์นเขาก็ต้องดาวน์โหลดแอป vpn มาก่อนเนาะหลังจากนั้นเลยเขาจะไปเปิดไซต์แล้วเขาก็ดาวน์โหลดแอป vpn มาได้เดียบรอยแล้วเขาก็มาเปิดเบิร์นเนาะ เพิ่นจะมีขอความเอียงมากมมยกัยาเพิ่นเ้ากเรือนไปไปติ๊กซ้ำเลสเนาะแล้วอนุญาตเลยหลังจากห้าก็เปิดอนุญาตอีกแล้วเข้าไปเรือนเบิงยูทีไทยไทยแลนด์เนาะมันจะเขียนไทยแลนด์หลังจากห้ากเปิดเปิดแล้วมันจะมีโฆษณาโน่นนี่นะเ้าก้องรอบไปก่รอนโฆษณามเนาะหลังจากที่โฆษณาเบิดแล้วเข้ากติกากบาลเนาะแล้วเ้ากเปิดอนุญาตอีกเรากระป๋อนรหัสใส่ติ๊ก หลังจากเข่าปอนแล้ว哈ใส่แล้วมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะอ่าหลังจากนั้นแล้วเาก็เลื่อนแอปทิมเออเลื่อนแอปทิว่ามันจะขึ้นเป็นไลท์บอลมันจะขึ้นนี่กระตาเนาะเวลาที่ว่าเข่าสือนั้นมีสินค้ายอยางคะนะันนมันจะมีกากระตาขึ้นหรือบอลเขาก็มาเบิร์นกันเนาะในขั้นตอนแรกนี่มันก็จะขึ้นไลท์ขึ้นเนาะอ่าหลังจากนั้นเขาก็ลองเบิรงมีกระตามีา่มยางเขาก็ลองไลท์ลองริดมันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปก่อนบ๊ายบาย